สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆ สู่ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด วันนี้ บ่ายโมงครับ มาเล่าให้ฟังครับ รายการรับเงินของพี่น้องประชาชนที่รับจากภาครัฐ ในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด มีหลายรายการ ใครได้เงินวันไหนฟังครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ บัตรคนจนครับ ผู้มีบัตรคนจนเงินเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับ วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาท วงเงิน ช่วยค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกแปด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปใช้กับร้านค้าและผู้ให้บริการนะครับ อีกวงเงินครับ บัตรคนจนครับ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน อันนี้ก็เข้าวันที่หนึ่งกรกฎาคม ใช้วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไปใช้วันไหนก็ได้จนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด ใช้แล้วหมดไปวันที่หนึ่งตุลาคม หกแปด เข้าใหม่นะครับ อันนี้บัตรคนจนวันที่หนึ่งกรกฎาคม มีเงินเข้าไปใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ วันที่เก้ากรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ เบี้ยยังชีพ สี่ กลุ่มครับ เบี้ยยังชีพและเงินอุดหนุนมี สี่ กลุ่ม เก้ากรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ ก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทครับ เบี้ยคนพิการครับ แปดร้อย บาท สิบแปด ปีขึ้นไป เบี้ยพิการ หนึ่งพัน บาท อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับ แล้วก็เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ห้าร้อย บาท สี่ กลุ่มนี้นะครับ โดยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็รับอัตราเดิมนะครับ สี่ กลุ่มนี้รับวันที่ เก้ากรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันที่ สิบห้ากรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ ค่าบริการอสม สองพัน บาท โอนเข้าบัญชีธกสครับ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยคนพิการ เดือนกรกฎาคม หกแปด สองร้อย บาท โอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลัก โอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละครับ สิบแปด กรกฎาคม รับเพิ่มเบี้ยพิการ สองร้อย บาท เฉพาะผู้พิการที่มีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ เงินบำนาญชราภาพ ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่อายุเกิน ห้าสิบห้า ปีแล้ว และขอรับเงินบำนาญชราภาพ ก็จะได้รับการโอนเงิน ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกแปด นะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า รับเงินสงเคราะห์บุตร ซึ่งสำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคน ต่อบุตรหนึ่งคนนะครับ ใครมีบุตรอายุไม่เกิน หก ปี สาม คน ก็ได้ทั้ง สาม คนนะครับ เพราะสำนักงานประกันสังคมจ่ายได้สูงสุดเดือนละ สาม คนนะครับ หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคนนะครับ เงินสงเคราะห์บุตร สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด รอรับเงินครับ ทั้งหมดก็คือรายการรับเงินประชาชนจากภาครัฐในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ